สวัสดีครับผู้ชมครับผมอยู่กับผมโอเอเช่นเคยครับผมก็ในคลิปนี้ฮะเราจะมาพูดถึง วิธีการหาไอเทมชิ้นนี้กันนะผมนั่นก็คือลมหายใจมังกรไฟนะผมก็ใน คลิปนี้เนี่ยสำหรับในแผ่นนี้เนี่ยต้องขอย้ำก่อนเลยว่าทำไมถึงผมต้องมาทำคลิปนี้นะครับผมเนื่องจากว่า ทูตคีนะครับผมได้รับการ buff มาใน patch ล่าสุดนี่เองนะผมแล้วก็ ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่ๆหลายคนเองเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่มีคุกกี้ทูตคีกันนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้ทูตคีเองเนี่ยได้ buff มา โหดแล้วโหดมากๆด้วยนะผมซึ่งถ้าเทียบกับ patch ครั้งล่าสุดที่ อัปเดตทูตคีครั้งนั้นเนี่ยครั้งนั้นผมว่ามันยังไม่โหดเท่าไหร่ผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิป นี้ขึ้นมานะแต่คลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน buff มาแล้วโหดมากและตอนนี้เนี่ยใน top เซิร์ฟเองเนี่ยทูตคี ถือว่า อันดับหนึ่งในการทำคะแนนเลยก็ว่าได้นะผมอ่ะ ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับไอเทมนี้กันก่อนแล้วกันว่าหาอย่างไรนะผมสำหรับไอเทมนี้เนี่ยผมก็ สามารถที่จะหาได้จากใน Cookie Challenge นะครับผมรวมไปถึงในหมวดเนื้อเรื่องในร้านค้างคาวพเนจรนะครับผมในถ้าคุณมีกิวนะแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือ มันสามารถหาในแชมเปี้ยนลีกได้นะครับผมซึ่ง พอมาหาในแชมเปี้ยนลีกได้เสร็จปุ๊บแน่นอนนะผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะสามารถทำ auto run ได้นะครับผม พอมาทำ auto run ได้เนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันก็หาได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีช่องทางที่ดูหลากหลายขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับไอเทมอื่นๆอย่างเช่นอันล่าสุดอย่างกิ่งต้นไม้พันปีเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งนั้นเนี่ย หาได้แค่ที่เดียวคือCookie Challenge แล้วก็ในร้านค้าBreakout ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยราคา Breakout นะฮะซึ่ง มันก็ดีหน่อยนะครับผมสำหรับไอเทมนี้ความจริงเนี่ยก็เป็นไอเทมที่ถือว่าหาค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเทียบกับไอเทมอื่นๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะออก drop ในด่านปกติได้ครับในหมวดแชมเปี้ยนลีกที่เราเล่นกันเล่นชิงถ้วยกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพบเจอได้ง่ายความจริงรวมไปถึงไอเทมนี้ด้วยนะLegendary อีก2ตัวนะของแสงจันทร์อันนี้ก็เป็นของแสงจันทร์อันนี้ก็เป็นของ นักธนูสายลมนะฮะอันนี้ นะครับแล้วก็มาเทียบกับอันอื่นๆเช่น ปะการังอันนี้ก็หาได้จาก ในCookie Challenge แล้วก็ในราคาก็มีอยู่นะครับผม เนี่ยถ้าที่กับร้านอื่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามัน เนี่ย มันหาไม่ได้แชมเปี้ยนลีกมีแค่สาอันนี้เท่านั้นนะไออันนี้อันนี้และอันนี้นะครับผมที่หาได้นะครับผม ก็เลยจะมาแนะนำกันว่าจะหามันยังไงนะครับผมให้เจอนะครับผมซึ่ง วิธีการ auto run นะครับผมก็คือการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย นะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันซึ่งอันเนี้ยผมบอกแล้วก่อนเลยนะว่าเทคนิคเนี้ย ผมไปหาเจอมาจากคนเกาหลี คนหนึ่งซึ่งในช่องติดตามของเขาเนี่ยไม่ได้มีคนติดตามเยอะนะครับผมน้อยเลยล่ะค่อนข้างน้อยเลยล่ะนะครับผมแต่มันน่าสนใจมากผมก็เลย ตัดสินใจว่าจะเอามาลองทำดูนะครับผมแล้วก็มาแชร์ให้ผู้ชมดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะ โดยการเล่นครับผมก็แน่นอนนะเข้าโหมดสนามแข่งมาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ตั้งค่าให้ผัดแรกเนี่ยเป็นคุกกี้ชายนิกิตเลอร์นะครับผมส่วนผัดสองก็ ไม่ต้องตั้งนะผม ก็คือเราจะได้แค่ผัดเดียวนะครับผมส่วนเพชรเนี่ยเราใช้เป็นเพชร ทรัมเบิลนะครับผม ทัมเบอร์นะฮะผมทิมเบอร์ทัมเบอร์เนี่ยทิมเบอร์นะฮะทิมเบอร์เกฟฟุตเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับชิดดอกแล้วก็เสกเทพความเร็วแสงนะผมอันนี้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีมากๆครับผมในการทำ auto run นะอันนี้ สัตว์เลี้ยงของคุกกี้รสเกฟฟุตนะฮะผมอันนี้ ส่วนสมบัติก็ ใช้ตามนี้เลยครับผมก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์ใช้เป็นโล่แล้วก็ ตัวของแทมโบลีนนะผมช่วย save เหว ให้เรานะครับผม ส่วนด่านที่ใช้วิ่งนะครับผมก็จะใช้เป็นด่านนี้ หมู่บ้านฤดูหนาว ฤดูหนาวแสนอบอุ่นนะผมซึ่ง ผมแนะนำว่าให้ เล่นในระดับ4ดาวหรือ5ดาวนะครับผม เพราะว่าจะจบได้เร็วกว่านะครับผมด้วย speed ของด่านที่ เพิ่มขึ้นถึง 20% นะครับผม นะฮะก็แนะนำว่าให้เล่น4ดาวหรือ5ดาวนะฮะจบถ้าเล่น3ดาวหรือ2หรือน้อยกว่านั้นเนี่ยก็จะ จบช้ากว่านี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งจากที่ผมลอง test มานะมันจะได้ประมาณ ถุงเวทมนต์อะประมาณ1อันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็กดฝึกวิ่งไปฮะ แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปจนจบเกม สำหรับเซตนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ไกลถึงด่านรองสุดท้ายนะอันนี้จากที่ผมลองวิ่งมานะ แล้วก็ ผมลองเล่นมาทุกรอบเนี่ย แสดงความสามารถติดรอบสุดท้ายอะทุกรอบครับผมลอง test แล้ว ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะได้ถุง วัตถุดิบอย่างน้อย1ถุงแน่นอนนะฮะ ขึ้น Water Time ครับผม แล้วก็ลงมาอย่างไวครับ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บไอเทมในการเลยครับผม แป๊บเดียว ลงมาแล้วนะฮะอันนี้อย่างไว ก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นนะผมจากคอนแสงที่เราเก็บได้บน Water Time นั่นเองฮะ วิธีนี้เนี่ยก็คือ ผมบอกไว้ก่อนเลยกันว่ามันทำได้ไวกว่าใช้บูพายวิ่งนะ ถ้าว่าใช้บูพายวิ่งอ่ะผมบอกแล้วก่อนว่า เกมอาจจะไม่จบ เกมอาจจะจบช้าแบบช้ามากๆอ่ะและต้องวิ่งในด่านหนึ่งด้วยนะ ผมคิดว่าวิธีนี้ดูดีกว่าแล้วก็เร็วกว่าฮะอันนี้ หนึ่งตาก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองฮะอันนี้ อ้าวถูกลุกมาเลยฮะอันนี้ ก็ ถ้าใครจะถูกลุกก็สามารถลุ้นชิ้นส่วน legendary ได้ทุกชุดที่ส่วนเลยนะอันนี้ จบแล้ว ตายทันทีอะ อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ test ให้เห็นเลยนะว่ามันก็มีโอกาสได้2ถุงด้วยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะการันตีที่1ถุงซะเป็นหลักนะอันนี้ โอกาส2ถุงได้คือยากมากๆครับอันนี้ เนี่ย ก็ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเองมี legendary ครบแล้วก็เลยไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเอามาทำให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าทำยังไงเงี้ยหายังไงให้มันได้นะฮะผมก็ พอวิ่งเสร็จหนึ่งรอบปุ๊บคุณก็มากดวนเหมือนเดิม แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ครบ9ชิ้นนะผม คือผมว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยย่นเวลาได้แหละคุณได้มา1ชิ้นคุณก็ประหยัดไป1สัปดาห์ ไม่ต้องมานั่งซื้อใน ร้านค้าเบรกเอาท์หรือว่าใน ร้านค้ากิวเลยนะอันนี้ ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมาก เขาว่าถือว่าการหา candy ในตอนนี้เนี่ย ถ้าไม่นับ พันปีนะผมมองว่าหาง่ายนะฮะ สำหรับธุรกิจนี่ถือว่าหาค่อนข้างง่ายอยู่ แล้วก็ถ้าใครที่แบบไม่สะดวกเล่นเกม Cookie Run ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะมานั่งกดเล่นๆอย่างนี้ก็ได้ครับผม แป๊บๆเดี๋ยวก็ได้แล้วนะฮะ ขึ้นหัวหน้าทางปุ๊บแล้วก็ ลงปั๊บเหมือนเดิม ขึ้นไปไวครับผมอันนี้ ชนเข้าไปฮะแล้วก็ วืดกันไปครับผมตรงนี้ เพราะเราไม่ได้กด สักตัวเลย <laughs> นะฮะปล่อยวิ่งอย่างเดียว นี่ได้หนึ่งถุงมาแล้วเมื่อกี้นี้ผมก็มองไม่ทันด้วยว่าได้ตอนไหนนะนี่ ได้อีกถุงหนึ่ง จบ นะฮะก็ อย่างน้อยหนึ่งถุงต้องมานะครับผมส่วนถุงที่2อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ตาจริงโอ้โหว่าจะได้หรือไม่ได้นะแต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไวจริงๆนะ อ่ะผมลองเทสให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะ ส่วนถ้าใครที่ใช้นี่กิลเลอร์เนี่ยไม่ max เนี่ยผมแนะนำว่า เอาให้ max ไปเลยก็ได้นะผมว่าอนาคตก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็นตัวนี้อัพอีกเพราะว่าตัวมันเองผมว่าก็เก่งอยู่เหมือนกันนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำว่าควรอัพไปอย่างยิ่งนะสำหรับเพชรของแกพุทนะผมว่า มันใช้งาน auto run ได้แทบจะทุกด่านเลย แทบจะทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ถ้าไม่ใช่เป็นการวิ่งเองซะก่อนเหมือนกับครั้งที่แล้วนะ ก็ถือว่าเอาวิธีนี้ไปลองเล่นกันได้นะผมบอกก่อนเลยว่าอีกอย่างหนึ่งคือคุกกี้มันก็หาง่ายด้วยฮะ ผมเชื่อว่าเล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะพอถึงจุดนี้แล้วผมว่าคุกกี้ต้องเริ่มมีกัน เยอะและในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันผมว่ากิลเลอร์ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ถ้า max ได้คือจะดีมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะได้ความสามารถอีกรอบหนึ่งทำให้มีโอกาสเก็บได้มากขึ้นนะ ก็เอา potion มายัดลงตรงนี้ก็ได้นะผมว่าก็คงไม่เลวแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้เองก็ขอแนะนำว่าให้อัพสัตว์เลี้ยงให้ตันก่อนดีกว่ามันจะได้ใช้งานได้คุ้มกว่าฮะ ถ้าแบบว่าโอเคตัวใหม่มันอัพตันแล้วอย่างเงี้ยฮะ แล้วแบบเหลือ ก็ยัด ใส่ตัวนี้ตัว2ตัวนี้ก็ได้นะ อีกตัวที่ผมคิดว่าแนะนำเลยคืออูไฮแหละผมว่ามันก็ใช้ auto run ได้อยู่ ต้องย้ำก่อนว่านั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม แต่วิธีเล่นอันเนี้ยผมบอกเลยว่าแนะนำมากฮะ auto run เซตนี้ไปลองดูกันได้ฮะผม โอเคก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผม สำหรับ auto run นะว่าหาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะผมโอเคก็ขอไว้เท่านี้แล้วกันนะผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผมบ๊ายบายฮะ
Yeah.